ข้อมูลสมาร์ทโฟน vivo รุ่นปริศนาบน Geekbench ใช้ชิปรุ่นใหม่ Snapdragon 898 ล่าสุดได้มีสมาร์ทโฟนรุ่นปริศนาของ vivo เผยบนข้อมูลของ Geekbench ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตประมวลผลรุ่นใหม่อย่าง Snapdragon 898 เลยทีเดียวครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นปริศนาที่ว่านี้มีรหัสว่า vivo V2102A ได้ถูกนำมาทดสอบบน Geekbench โดยทำคะแนนแบบ Single Core ได้ 720 คะแนน และแบบ Multi Core ได้ 1,919 คะแนน ให้แรมมาที่8 GB มีหน่วยประมวลผล Octa Core ความเร็วพื้นฐาน 1.78 GHz GPU เป็น Adreno 730 จึงคาดว่าน่าจะเป็น Snapdragon 898 รุ่นใหม่ครับ แต่ vivo V2102A น่าจะไม่ใช่ vivo X70 Series เนื่องจากรายงานล่าสุดระบุว่า vivo X70 Series ทั้ง 3 รุ่นจะใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 1200 Exynos 1080 และ Snapdragon 888 Plus แต่ทั้งนี้อาจมีรุ่นพิเศษที่ใช้ Snapdragon 898 เปิดตัวออกมาเพิ่มเติมก็เป็นได้ครับ เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปในงานเปิดตัวในวันที่ 9 กันยายนที่ถึงนี้กันอีกทีนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ